Hello Hello ทุกคนจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่า Skibidi Toilet มาในรูปแบบของ เลโก้ และก็เป็นแบบ Stop Motion ด้วยนะครับ กับ เลโก้ Skibidi Toilet Stop Motion อันนี้เป็น part ที่หนึ่งนะครับ แสดงว่าเดี๋ยวจะมีการทำต่อแน่นอนนะ โดยผลงานนี้มาจากช่อง Stop Motion Genius นะครับ อย่าลืมไปดูผลงานต้นฉบับด้วยนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ซึ่งนี่น่าจะเป็นช่องเดียวเลยนะครับ ที่ทำผลงาน Skibidi Toilet ที่เป็น Stop Motion ในรูปแบบของ เลโก้ ด้วยอ่ะไปดูกันว่าถ้ามันมาในรูปแบบนี้เนี่ย มันจะน่าสนใจแค่ไหน ไปดู Stop Motion Genius ภูมิใจเสนอ เฮ้ยโอ้ ไม่ทำดีนะเนี่ยทุกคน เมื่อกี้น่าจะเป็นนี่ แต่ไม่มีนิ้ว <laughs> เลโก้ไม่มีนิ้วทุกคน โอเค ทุกคนดูเขาทำดีนะ อะไร อ๋อพี่เท่ นี่ไงพี่เท่ พี่เท่แบ่งอาวุธให้ เอ่อ cameraman คนหนึ่ง แล้วนั่นใคร นั่นคือใคร ออกกองทัพ Skibidi Toilet โอ้ มี jetpack Skibidi Toilet ด้วย ทุกคน ว้าว เออ โอเค แล้วก็ซัดกัน What? แพ้เหรอ กองทัพ cameraman แพ้ แล้วพี่เทเป็นไงบ้างเนี่ย พี่ใหญ่โอ้ยพี่ใหญ่เป็นแบบเลโก้โคตรเท่ทุกคน เอายังสู้ไหวอยู่ อ้าว อ้าว What? พี่เท่เหรอ เอาไม่ใช่ พี โอ วี Man Cameraman ธรรมดา พี่เท่ยังอยู่ทุกคน โอเค อ้อ โอ้โห my god สถานการณ์แย่ โอ้ พี่ใหญ่มาแล้ว พี่ใหญ่ เรียบร้อยฮะ โอ้พี่ใหญ่เท่ว่ะ ว้าว มันมีของเล่นเลโก้ที่เป็น Skibidi Toilet จริงๆไหมทุกคน พี่ใหญ่มีนิ้ว <laughs> พี่ใหญ่มีนิ้วทุกคน นี่ จักรวาลนี้การ ชื่นชมกันจะทำงี้ นี่การชื่นชื่นชมกันหรือจะบีบคอกันฮะ เอาดีๆ ไอ้ตรงคามุยเขาทำยังไงวะ โอเคสถานการณ์ควบคุมได้แล้ว หนีหางจุดตูดกันไปเลยไอ้พวก Skibidi Toilet ว้าวจบ เออทุกคนมันเป็นอะไรที่มันเป็นความแปลกใหม่ที่ค่อนข้างดีนะดีเลยติดอยู่อย่างเดียวป๋าคิดว่ามันเร็วไปนิดนึงนะไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวป๋าเองหรือเปล่าเวลาป๋าดูอะไรเงี้ยป๋าต้องแบบต้องเพ่งสมาธิดูอ่ะแล้วแบบถ้าเกิดเหตุการณ์มันผ่านไปเร็วเกินอย่างเงี้ยป๋าจะจับใจความไม่ค่อยถูกเว้ยไม่รู้ว่าเป็นที่ป๋าคนเดียวหรือเปล่านะเออแต่โดยรวมถือว่าดีมากแล้วดูทรงเนี่ยจะทำได้คลิปหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลานานมากนะครับเพราะนี่มันไม่ใช่แอนิเมชันนะทุกคนนี่คือเลโก้ตัวจริงๆเลยแล้วก็มาขยับทีละเฟรมขยับทีละเฟรมขยับทีละเฟรมเอาอะเออ ถือว่าเขามีความพยายามมากนะครับคุณ Stop Motion Genius เนี่ยไปสนับสนุนช่องเขาด้วยนะครับไปดูไปถล่มไลค์ไปกด Subscribe กันเยอะๆเลยนะครับไปแสดงพลังคนไทยให้เขาเห็นหน่อยนะเอาล่ะแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ